เป็นอะไรลูกปวดฟันเหรอ ปวดฟัน ทำไมปวดฟันเนาะ เอาอันเล็กๆนี่ เอาอันเล็กๆ เออ เอาอันเล็กๆ กิน เอาปวดฟันอะไร ทำไมกินเร็วอย่างนั้นนะ ไม่ได้ปวดฟันหรอก กินเร็วอย่างนั้น อร่อยไหม สมศรีกินแครอทนะคะ นั่น ขนาดอันเล็กๆยังจะทิ้งแล้ว เออ กินให้หมดก่อนค่อยทิ้ง มีแต่ขี้โม้แหละ ขี้โม้ เออ กินให้หมดเดี๋ยวแม่ให้ใหม่ ลูกเอาไปทิ้งถ้าแม่ให้เยอะ ปวดฟันไหม อร่อยสิคะ อร่อยไหมลูก อร่อย อร่อย <laughs> จ้ะ อร่อยเนาะ